หรือเปล่า
ทุกคนเดี๋ยวเข้านะแป๊บนึงนะ แป๊บนึง
ถ้าเป็นโดโด้เหรอ
จริงจริง จริง
ฮัลโหล เบส
ผม
เราก็นึกว่าเบสเป็น ชื่อ ไม่นะ เอานะเป็นผีเราก็ได้ทำ quest ไง มองในแง่ดี
ไอโลที่ทำ quest แล้วได้ตังค์นี่มันต้องเป็นผีก็ได้ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจ ปั๊มยังไงวะเนี่ย
ไอสัตว์ แม่งโคตรเชี่ยเลยมาบอกพี่กายผมไว้ใจพี่แบบเสียงสั่นๆแล้วมันก็ฆ่าผมนะเนี่ย
เสียงสั่น
เสียงสั่นด้วยพี่กายผมไว้ใจพี่นะไอ้เหี้ยแม่งป่ามีใส่จุกจักจุกจัก
What ดูยังไงวะอันเนี้ยปั๊มอ่ะ
อะไรอ่ะพี่
ปั๊มไอ้ปั๊มประทับตานี่มันดูยังไงวะ
ไอ้ตรงสารเหรอครับ
ไอ้สัตว์
พี่แค่กด
มันต้องจังหวะดี
ต๊อกต๊อกต๊อกลงไปต๊อกต๊อกต๊อกลงไป
ๆให้มันถึงเส้นน้ำตาลปะ
ไอ้แทน
ครับผม
แต่มันเชี่ยจริงพี่เอส
จัง ส่วนสูง
อันไหนอันนี้ใบอะไรอ๋ออันนี้ไม่ยาก
เอสโดนอะไรอ่ะ
ดูสีก่อนเลยถ้าสี
เอสโดนอะไร
เหมือนกับ requirement ให้ไปดูพวกส่วนสูงก่อนสีไม่ตรงก็ปัดทิ้งเลย
อ๋อโอเค
แม่งเอ้ยกูมุดในท่อดี
สัตว์เอ้ย
เก็ตละ
ใครทำเราอะเจม
ไอ้แทนนี่ไงมันเดินป่าเราเลย
อุ้ยแทนนี่มันเอาใหญ่เลยมองมีคน
เอาพี่เอกก็เป็น
แล้ว
เอาพี่เอกกินศพไปแล้ว
เดี๋ยว
กินศพ
เฮ้ย
ไอ้แทนอยู่กับพี่เอส
ล่าสุดแทนนี่เลย